เบิ่งอีหยังน่ะพี่น้อง เฮ้ย บาดนี้หมานแมงดาครับบัดนี้ ตัวที่สองครับผมตัวนี้ก็ตัวใหญ่ เอาครับพี่น้อง แมงกีเตาครับ มันนี่ก็แมงกีเตาก็จับด้วยครับพี่น้อง ครับอุ้ย เป็นดำๆอยู่ครับ นี่พี่น้อง อุ้ยเบิ่งครับพี่น้องรอบนี้ อู้สาวโตครับประมาณ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่เมียลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องวอมเตบานทุ่งทุกท่านครับผม วันนี้ก็พบกันตอนแรงๆของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้บอมเตกับจิพาพี่น้อง มาใส่ตุ่มแมงกับเตาครับผมบอมเตตอนนี้ก็ใส่แล้วแล้วครับผม กับบริไทยพี่น้องเมืองครับ แล้วครับบอมเตกับจิพาพี่น้องไปจับแมงกับเตาใจแมงดาครับผมพี่น้อง ไปเลยครับผม ไปดูน้ำบอมเตกันครับผมไปบอมเตที่โจกสิมานทำได้ครับไปครับผม เอาครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเกือบบ่ทันครับผม เฮ้ย มึงครับ ตัวแรกแหกมันเลยครับแมงดานี่ มันยางเบิ่งซื้อครับผม มาหอยกระพอเลยครับ โอ้ย ตัวผูยางดีพี่น้องเลย ไปครับไปดูกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง มึงครับเบิ่งอีหยังน่ะพี่น้อง เฮ้ย บาดนี้หมานแมงดาครับบัดนี้ ตัวที่สองครับผมตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่าตัวแรกเนาะน่าจะเป็นตัวแม่แล้วครับผม เฮ้ยมึงครับ นี่นะครับ ไม้กระทดเนาะ ทดแถวหน้าครับผม นี่ครับเฮ้ยพี่น้อง ไปครับไปดูกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปไต่แมงดามันครับผม ก็ได้มาสองตัวครับผมพี่น้อง ก็ว่าสิมาไต่ปลาต่อครับผม พี่น้อง พอไปก่อนแล้วครับผม ไม้ตัวนี้ก็เป็นเขื่อนครับผมไม้ที่เรามาไต่ปลา กูเทือแล้วครับ ไปครับพี่น้องก็ไปดูน้ำบอมเตเลยครับไปโศกสิมาทำไรครับ เอาครับพี่น้อง แมงกีเตาครับ มันนี่ก็แมงกีเตาก็จับด้วยครับพี่น้อง เห็นละ อ้าว เสีย โอ้ไหวเองครับผม บ่เห็นครับ ไปครับพี่น้องไปดูตัวต่อไปครับ เอาครับพี่น้องบอมตีก็ใส่แนวตักด้วยครับผม ได้ละ นี่ มึงครับ ได้แนวตักมาใหม่ครับผม นี่พี่น้อง ใช่ละ อ่า ไหวแห้งครับผม มือข้างหนึ่งก็ถือกล่อง ตักบัฒนัดครับพี่น้อง นี่ครับ อ้าวนี่ครับ สองแล้วครับผม นี่อีกบ่ เอาครับ ได้สองตัวครับพี่น้อง บาทนี่ นี่ครับผลงานไปไต่แมงดาเอาครับผม สองตัวครับแมงดาให้งาม แมงกะเต่าก็ได้แน่ครับผมแต่บริไทยพี่น้องเบิ่งครับ ไปครับไปลงกันต่อไปครับ เอาครับพอแล้วครับ อ่า อุ้ยสองพี่น้อง อ้าวบาทหนึ่งอยู่สองตัวครับผม ไปครับไปมึงกี่ครับผม เอาครับพอแล้วครับ ใช่ละ ใช่ละตัว อ่านี่ดีพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยดูดีแห่งพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้ อู้ ได้ละได้ละ นี่นี่ อ่า ได้แล้วครับ อู้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปครับไปดูข้างในอีกครับผม เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลอกแหลกครับผม ไอ้ตัวนี่ อืม อืม ไม่ กาย นี่ครับ นี่ หกเจ็ดตัวครับผมพี่น้อง รอบแรก ไปใส่ นี่ โอ้ยบังครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ อ้าวหมานมันเลยครับผมพี่น้อง ไปครับมีลุ้นรอบต่อไปครับผม โอ้ยบังครับพี่น้องรอบนี้ โอ้ยสาวตัวครับประมาณ นะครับโอ้ยมีตัวใหญ่ครับ หากินอยู่เกลือนเด้อมื้อนี้ มานประมาณก็ไปเบิ่งกันแล้วครับผม รอบนี้ได้หลายตัวอยู่เนาะ แต่ยัง
หาสอนมาขี้เต่ากลางคืนเด้อพี่น้องมื้อนี้
กลางคืนมันฟูเนาะ
ใส่ตุ่มบ่หมาน ก็หาตักเอากลางคืน
ครับผม
อืม ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะ
เบิดเลย
อืมครับ
นี่ครับ แมงดาก็ได้ปลาพอก็ได้เฮียนครับผมเป็น ใส่สมองครับครับผม ไปครับพี่น้องไปดูกันต่อไปครับ เอาครับผมพี่น้อง รอบนี้ครับผม อุ้ยมีแน่อยู่ครับ มาเด้อพี่น้อง นะครับอุ้ย เป็นดำๆอยู่ครับ นี่พี่น้อง
บอมเตะกระตักเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเอาใส่สวิตช์ตักเอาก็คือ
แม่ครับผม รอบนี้ก็ได้ประมาณสาวพุ่นแล้วครับ อุ้ย นะได้เด้อ ตอนนี้ หลังจากรอบนี้ก็ว่าจะเมื่อเด้อครับผม เด็กแล้วครับ มา
สี่ทุ่ม
มาไต่ขาวเนาะ
สี่ทุ่มแล้วก็เลิกแล้ว แต่กลับบ้านแล้วบัด เหมือนเสาร์คนละจังได้มาหล่นตุ่มบน ที่หมานบ่
ตามใส่ตุ่มแล้วก็เด็กกันเนาะพอเนาะ
แม่น
จากแม่ครับเตาข้าวเดียวครับผม อ้าว นี่พอ โอ้พี่น้อง ได้อยู่ครับ นี่ครับ ไต่แมงดาสองตัวครับพี่น้อง แมงดาผูกับแมงดาแม่เนาะ อุ้ย งามไหมครับ
มีแต่บอมเตะเด้อได้ครับผมบ่ได้พ่อโต ตาบ่ดีคือบอมเตะครับ
ตาพอดี
นี่ก็เตาเพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะครับเนาะ
นี่ครับ ไปครับพี่น้องก็ไปถ่ายรุ่นมืออื่นครับผม
อ่า แม่
ไปรุ่นตุ่มมาใส่ไว้ครับผมมืออื่น
นะครับไปครับ คืนยังพอกันเนาะครับเนาะ
เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม มื้อนี้ตื่นสวยแน่นอนมื้อนี้ โมงกว่าแล้วครับ ตะเวนขึ้นแล้ว นี่ครับพี่น้อง ตุ่มเฮาครับผม ครับเรียงกันไปฟังผลเลยครับ ไปพี่น้องพยายามลังแหลกครับผมเพราะว่าเป็นดำๆอยู่เนาะ ลังนี่ ไอ้พ่อ
หลังเดียว
โอ้ยคนครับพี่น้อง
เป็นหยังคือเป็นหยัง
อืม
เอาครับหลังแหลกแห่งมันครับ อ่า
อ่า
ถือว่าถือครับ
มีอยู่ครับ พอได้ตัวเนาะ
บ่หลายเนาะ ไม้นี่มันไม้เก่าหลาย
เตาหาหยาครับสอง
เอา เก็บเป็นเล็กผสมหน่อยไปแล้วครับมันหายากคู่มือ ช่วงแรกๆของหลาย
ช่วงนี้หายากเลยเป็นบินหนีเบิดครับผม
อ๋อ โอ้หน่อยหน่อยก็เขา ก็ก็ อ่า
เมื่อคืนก็ได้หลายเติบเนาะพ่อเนาะ
แมน
แมงดาก็ได้สองตัวครับเมื่อคืนนี้บ่ได้มานำครับผม
อ้าว
ไปครับดูหลังที่สองครับผม ครับพี่น้องโอ้ยหลังนี่จมพี่น้อง
หลังนี้มันคือหลบ มันเป็นยังคือหลบ
กระถือกระต่ายนี่หลังนี่
โอ้ย มูนี่รักเสียบไปมันหลบแล้วโอ้ตายแล้ว
อะ ตายเบิดตัวนี้
อ่ะยัง
โอ้
ตายก็มีดอก
ทีแล้วครับ
โอ้ถูกหดถูก
มวยไม่เสียบไว้ มีกุ้งนำบ่
มีกุ้งก็มี
กุ้งไก่ เหยื่อกุ้งไก่เด้อพี่น้อง
อ้าวมีหอดกุ้งตัวนี้ กุ้งก็มีอ๋อ
เอ้ยกุ้งมีตัวใหญ่เนาะ
อ๋อ สิได้มาใส่ตุ่มกุ้งเลยนี่ ใส่แมงตับเต่ามันถือกุ้งนำนี่
ไปครับพี่น้องไปดูหลังต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังที่สามครับผม
หลังนี้จึงได้คือมีจีครับพี่น้อง โอ้
อืมจักโตนะ
อ้าว ต้องตั้งตัว
มีโตอยู่มันได้เติมกันอยู่
อืม ฮะ
ช่วงนี้ก็ใส่ตุ่มบ่หลายครับผม สิบกว่าหลัง เพราะว่าไม้มันก็บ่มีหม้องหม้องใส่เนาะ หาหม้องใส่ยากครับ เพราะว่าน้ำบกแล้วครับ เต่าก็เริ่มบ่มีครับผม แล้วครับฝนตกมาเพิ่นพู้นล่ะครับจั่งสิมีอีกเทื่อหนึ่ง
กับเต่าบ่เขากุ้งกับเขา
เอา เตรียมกันไปครับผม
เอา ไปเรื่อยๆ
ไปครับพี่น้อง โอ้ยผมว่าแล้วพี่น้องเนี่ยมาบ่เห็นตุ่ม ตุ่มล้มอีกครับผมพี่น้อง
โอ้ลมพัดโอ้ลมเขื่อนมันแห้งโอ้
แม่นครับ
ลมแห้งบ่ตุ่มลม
ช่วงช่วงนี้ลมแรงอีหลี
มันมีไม้เสียบตั้งไว้ซื่อเออ
อืม
ถือว่ามีอยู่ครับ
ตายก่อนเหรอ
แต่ว่ากับตับเต่ากับตาย <laughs> ตุ่มจมน้ำครับ
ไปครับพี่น้อง
หลังได้ลมนี่ตายโหลด
มาพี่น้องมาเตรียมกันครับ ลมแห้งเด้อครับพี่น้อง
โอ้หลังนี่ถือกลาอยู่แต่ว่าตายเบิดเนาะ
อืม
โอ้
เสียดายแฮะ กุ้งก็ถือ กุ้งคือกุ้งคือบ่ตาย
โอ้ กุ้งบ่ตายเนาะ
อืม
กุ้งมันแข็งแรงกว่าแมงตับเต่าบ่
ไปครับพี่น้องไปดูกันต่อไปครับ เอาครับ หลังต่อไป
ตัวบอล
ตัวหวานอยู่เนาะ โอ้
อ้าว
มีอยู่ อืม
บ่หลายก็ถือว่ามีโตอยู่ครับ
นี่ครับ มันยามสวยบ่คือบ่สวดบ่สาด สถานการณ์ร้อนมันก็ บ่อันนี้เนาะบ่อั่นเอิ้นว่าหยังล่ะ บ่จะดีจะดิ่ง บ่
อ้าว
บ่หาวบ่
อ่า
อ่า
หลังละสี่ห้าโตสิบโต
เอาครับตักเติมกันไปครับผม ไปเติมกันครับตรงหวานก็สิได้หลายเติบอยู่ครับไปครับพี่น้องลุ้นต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังต่อไปหลังนี้
หลังนี้ก็แนมเห็นโตไต่ขึ้นมาอยู่
พอว่าเห็นบ่อนอยู่
แต่ว่าสิสวดบ่
อ่า
<laughs> สวดค่อยๆ
หลังละเจ็ดแปดตัว
เอา จังไดล่ะครับมันถือหน่อย ถือกว่าหลายคือตะกี้ ตะกี้มาใส่แหลกๆครับอู้สวดเลยครับเนี่ย ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้น้ำบกเนาะ
แม่น เต่าเพิ่นก็สิบินหนีนำบ่จัก
เอาพี่น้องเดินมาเนี่ยครับผม ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อไปครับเหลืออีกสามสี่หลังเนาะ ไปครับผม เอาครับพี่น้อง ดูหลังนี้เห็นไต่ขึ้นมาสองสามตัวครับพี่น้อง โอ้โหว่าจะมีจักตัวเด้อ
เอ้ย นอนหลับบ่ สองตัวนี่
โอ้ เห็นสองสามตัวก็สองสามตัวอีหลีพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเลย
โอ้
ปวดขาดคือเก่าเลย
แต่ก็หมานอยู่เนาะพอได้ขัวอยู่ครับ
ฮะ
ได้กับข้าวเช้าอยู่
พอได้ขัวยามมื้อเช้า หาอยากให้กินเป็นสิละพี่น้องเอ้ย วิธีอีสานบ้านนอกเฮา หาเช้า
อ่า
กินยามมื้อแลง หายามมื้อแลงกินยามมื้อเช้า
แม่นครับผม ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง โอ้หลังนี้บ่มีขึ้นไต่ขึ้นมาเลยครับ
อุ้ยหลังนี่คือมิดแท้เนาะ เป็นจังไดคือมิดแท้
มีจักตัวบ่
อ้าวมีโตอยู่
อ่า อู้นิ่งแฮงครับ
โอ้บ่ตีอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่ายกขึ้นก็
อากาศ
มีแน่อยู่ครับนะ
อากาศเพิ่นร้อนบ่
เออ เอา
เพิ่นบ่หาวคือผมว่าล่ะครับ
ไปเรื่อยๆ
โอ้ย ตื่มๆกันไปครับ
เสียดายใส่ตุ่มบ่หลายหลังเด้อพี่น้องเอ้ย
หาหม้องใส่ยากเนาะ
ใส่บ่ได้ อ้าว พอได้ขัวเขาเนาะครับเนาะ
โอ้หลังนี้สิบกว่าตัวอยู่
อืมนะ
มีตัวใหญ่มีเต่า
อ่ะ อ่ะ
เอ้ยบังคับตัวเพิ่น
อืม ใส่บ่หลายก็
ไปครับพี่น้อง
พอได้ขัว
แม่นครับ ไปครับเหลืออีกอยู่สองหลังครับผม เอาครับพี่น้อง พอก็ย่างไปยามสองหลังสุดท้ายครับผม ผมเตะไปบ่ได้ครับย่านติดลม โลมแม่งครับหม้องนี้น้ำบก
โอ้มีโตอยู่หนึ่งอยู่
อ๋อยังมีตัวอยู่
มีโตหนึ่ง
โอ้ยตัวเดียวสองตัว
มีโตเดียวโอ้ย จะใส่มาตะพวงตะไกล
มันมันแปลนบ่ นี่แหละครับ
แอนพ่อ
น้ำบกมันมันแปลนเบิดครับผม
นี่จะใส่ขึ้นอยู่นี่
เบิ่งหลังนะเป็นจั่งใดสองหลังสุดท้ายนี่แหละครับ
อืม
อ้าวหลังไหนมีอยู่แนมไป เติมกันอยู่ ถือว่ามันหมานแล้วครับ ไปครับพี่น้องมาเทนำกันครับ พี่น้อง มาเทนำกันครับผม
อุ้ยหลังนี่ว่าแม่นตัวเดียวว่าแม่นตัวบ่สาม
สามตัว
<laughs> สามตัวอยู่เด้อนี่นะ
แต่ว่ามีตัวใหญ่เนาะ
อืม อืม ไปออกไปละออกไป อ่า
ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง ลมแรงครับผม
ลมแห้งครับใส่อยู่คือกัน ลมนี่ อ่าหลังสุดท้าย
พูดว่าตั้งแต่ก็มี
หลังสุดท้าย ถือว่าหมานอยู่ครับหลังสุดท้าย อ่าบอกหอยกันยังเขาเซย
หอยก็เข้าหอยหน้า
เอ
อ่า
ออ่า
เอาครับพี่น้องยามแล้วแล้วครับ เออเด็กหัวหนึ่งอยู่แล้วครับ
โอ้
โอ้ยครับนี่ตัวใหญ่พี่น้อง แมงตับเต่าคือว่าแมงขีเต่าครับผม ตัวนี้ก็หายากแล้วครับ พูดแล้วครับช่วงฝนตกพูดครับจังสิหาได้อีกตัวหนึ่งครับ
เสาละขัว
<laughs> นี่พอดีได้ขัวเสาครับผม ไปครับพี่น้อง ไปสรุปผลนำกันครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับผม ผลงานใหม่เนาะ นะครับได้ขัวหนึ่งอยู่ครับประมาณสวยสองสวยไปครับ สวยหนึ่งเนาะ นี่ตัวใหญ่ครับผม เมื่อคืนก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เมื่อคืนบอมเตก็ ใส่สูตรจับครับผมพี่น้อง ก็ได้แมงดามาสองตัวครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับผมพี่น้อง จังไหนก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตเด้อครับผม ส่วนคลิปนี้ก็หมานมาแน่อยู่ครับผม คลิปหน้าก็ไปลุ้นกันว่าบอมเตสิไปไสครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับผม